ร้านแรกที่เราจะไปวันนี้เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่เราเช่ามา ในราคาที่แพงแสนแพงในเมืองนครสวรรค์นะครับ กับเทศกาลตรุษจีนหนนี้ ก็เดี๋ยวเราไปกินอะไรกันดีวันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย
ก่อนจะไปเที่ยวอะไร
พ่อดัน
ตกใจอะก็ว่ามือเป็นแผล
โอ้โหลมสิบหกอ่ะมันไม่ได้นะเนี่ย
ต้องเติมเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบสอง ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ เกินไป
อันนี้เราก็แวะเติมลมกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปแวะเติม เติม ข้างหน้า
ข้างหน้ายี่สิบเก้า ปาสคาล
ทำไมแบบรู้ดีอ่ะ
ฮะ
ทำไมฉลาดแต่รู้จัง
มีพวก มีช่าง
มีผัวเป็นช่าง
วีพูดได้หรอ
ขยับไหมขยับไหม ไม่ต้องขยับหรอ
ได้อยู่ ไม่ต้องหรอก
มันไม่ถนัดกูดูเลยว่า
มันไม่โดนท่อแล้วกัน
ไปเก่งซะแล้ว
สิบห้า
ต้องเติมเท่าไหร่ยี่สิบหกหรอ
ยี่สิบเก้า
มันจะดังของมันเองเลยเหรอแมน
ตั้งค่าได้ปรับลดตรงนั้น แต่ตั้งค่าไว้สามสองอ่ะเดี๋ยวค่อยดูดึงออก
มึงกูเพิ่งรู้กูไม่เคยเติมลมเติมลมไม่เป็นเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ไม่เคยสอนให้เติมลม
คลิกหรือรถที่เป็นยางหน้าคือ ข้างหน้ายี่สิบเก้าข้างหลังสามสิบ
แล้วปากแดงเว้อช่ำช่ำสิ และแล้วเราก็อยู่กันที่ ในเมืองนครสวรรค์ด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กคันจิ๋วคันนี้
น้องคิตตี้
น้องคิตตี้น่ารักสดใส
น้องสกูปี้คิตตี้สิ
แล้วทีนี้ ก็คือเราหาอะไรกินกันทุกคน
แล้วก็คือ
ตรุษจีนนครสวรรค์คือคัก
แต่จริงๆอยากนั่งของแถวข้างหน้านะเนี่ยในที่นั่นแหละของแถวที่เลือก
นี่เหรอสี่เก้านี่เหรอโอ้ยแต่มันสี่เก้านะแมน
ฮะ
มันสี่เก้านะ
ไหนเก้าสิบสี่
เนี่ย เนี่ยมันมันใส่ไว้ว่าสี่เก้าเนี่ย
ไม่เป็นไรรับได้ถ้าหล่อ
อุ้ยซื้อจานไปให้เล่นก่อนปะล่ะ
อุ้ยเนี่ย หมูข้าวหมูแดงอย่างนี้เลยอาเท้าเนี่ยหมูแดงเป็นแผงๆตรงนี้
อะไรอะไร ก็คือน้องแมนมีโจทย์ว่าอยากกิน
จริงจริง
อยากกินอะไรที่มันจีนๆอาทิเช่นลุยแมนดูคน
นะ ปาตอน
ราดหน้ายอดผัก คุณยาย เราต้องข้ามไปเลยซอยไปคุณพี่คุณพี่รถเหลือง ตรงไปใช่ไหม
ตรงไปก่อนเดี๋ยวก็แยกข้างหน้าเราน่าจะเลี้ยวขวาแล้ว
อันนี้นายซุยนะ
เพราะว่าเนี่ยที่เรามาเซเว่นเมื่อคืนไง ก็กูจะบอกมึงว่ามันทางเดียวกับข้าวต้มในเมืองนั่นแหละเนี่ยตลาดเซเว่นเมื่อคืน
อ๋อ
หรือเราต้องจอดรถข้างหน้าหรือเปล่าไม่รู้
นครสวรรค์ เราจอดรถแถวนี้แน่เลยวะอุ้ยผมเพิ่งรู้ว่าแถวนี้มันเป็นอันนั้น
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย ฮะ ปวดฉี่เก่งมากพี่เลี้ยวซ้ายเข้านี่ครับ
นี่มาคืนนี้ร้านนี้ข้าวต้มนายเจือ ที่เรามากินกันเข้าไปได้ปะเนี่ย
เข้าได้เอาอะไรมาเข้าไม่ได้ ข้าวต้มในซูไม่ได้อยู่ข้างใน
อุ้ยไม่กูเคยมาเลยว่ะ
นู่นข้างในนะ
อุ้ยคนเยอะว่ะแมน
ใช่แต่มันต้องหา
ข้าวต้มนายซุย
เอาข้าวต้มแห้งหนึ่งครับ
ไปนั่นกันปะร้านกาแฟปะ
ก็ไปลุงเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ลุงอยู่ตรงไหนวนหา โทรหาได้เห็นมีเบอร์
กินกาแฟที่ไหนดีนะ มึงถ้ากูเป็นลูกอะนะเป็นลูกเป็นหลานนะกูไม่ไปไหนแล้วอะกูก็เปิดแบบ
ก็เขาอยู่นี่
เอออยู่ที่นี่เลยอะ
ก็เนี่ยเมื่อกี้คนนี้เรา
อุ้ย
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นชา
น้ำ
เป็นชาอูหลง
ชาอะไรครับ
ชาจีน
ชาอะไร
ชาอานาชา
อ่านะชา
คุณถามว่าชานาเขาก็บอกว่านาชาก็คือน้ำชา
ก็คือ
น้ำชา น้ำชาคำว่าไม่ใช่นา
ก็คือให้จบอยู่แค่นั้น
ใช่แนะน้ำชาก็ไม่ใช่นาจานะคะถ้านาจาก็คือ นี่
องค์หญิงพัดเหล็กรู้จักปะ
ฮะ
กูอยากตอนเด็กอะกูดูไซอิ๋วอยากเป็นองค์หญิงพัดเหล็กมาก
องค์หญิงจักรพรรดิอ๋อ เออ
องค์หญิงพัดเหล็กแล้วมันก็จะพัดแบบ
กินกระเพาะปลา
รอเธอมานานแสนนาน
ก็ไม่ภูมิเนี่ยข้าวต้มในเจียวก็อยู่ตรงนี้
เออฮะแต่อันนี้เขาเปิดเช้า
อืม
เปิดตั้งแต่หนึ่งตีหนึ่งถึง ถึง บ่ายโมงแต่ว่าที่โน่นนะปิดถึงตีหนึ่ง ใช่ไหม
เอาดีปะ พี่น้องกันปะ
เออ สวรรค์ประชารักษ์นี่ไงเลิส
โรงพยาบาล พ่อเนี่ยก็ได้หมอที่เนี่ยและอีผ่าตัดมะเร็งจนหายได้
ฟรีปะอุ้ยมาแล้ว
อุ้ยแกแรงเกิน
มาแล้วอุ้ยแกแรงแก
ของซุปแห้งของเราอ่ะ
แรงอะไรอะ อันนั้นซุปอะไรครับข้าวแห้งไงเอออันนี้คือ
นี่ ต้องไม่หมุนยังไงมันจะสั่งข้าวสวย
โอเคเหลือนะเหลือข้าวเปล่าหนึ่งแล้วก็เหลือข้าวต้มอีกหนึ่ง
มีสั่งข้าวต้มไปสองชามนะคะ
หนึ่งครับข้าวต้มอีกข้าวต้มแบบข้าวต้มแบบว่าอะไรนะ
ต้มเครื่อง
ใช่
ข้าวต้มเครื่องก็คือใส่ข้าวมาในน้ำอย่างนี้เลย
เอาเป็นเป็น
ถ้าข้าวต้มแห้งก็จะเป็นแบบนี้
ถ้างั้นเปลี่ยนเป็นข้าวต้มแห้งได้ไหมครับ
ต้มแห้งนะคะ
เปลี่ยนเป็นข้าวต้มแห้งได้ไหมครับอีกอันหนึ่งอ่าโอเค
ได้ได้ค่ะอีกอันหนึ่งก็สั่ง ใช่ค่ะ เป็นข้าวต้มแห้ง
ใช่แล้วก็ข้าวอีกหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับกินเยอะ
กินสุดๆปลาแห้งที่บูมรสชาติที่เนี่ยปัง
เอากินเลยหนูหนูกินเลย
ไก่เด็ด
ฮะ อู้น่ากินจัง ต้องกินก่อนถ่ายต้องถ่ายก่อนกินโยก มึงต้มรสหมูอะไรอันนี้ที่อะไรนะไม่เลยนะ แมนนี่เรียกว่า
จิงจูชาย
ไปรู้จักแล้วคนจีน
ไม่ต้องห่วงเพราะว่า สาวจีนอย่างฉัน
มึงมันจะเหมือนนั้นปะที่เยาวราชปะที่ที่เป็นสุดๆนะ
เป็นไรนะ
ที่เราจะนะที่เขาบอกว่าครับ ที่เราไปกินกันที่มันเป็นฉุนๆน่ะ มึงอร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
นัวๆเลยอ่ะ ไม่ต้องปรุงอ่ะ
อ่ะไปไหนจ้าไปไหนจ้า
เอาวันนี้อ่ะ
ก่อนแม่สวย
ให้ส่งมาให้
ป๊อปป๊อปไม่ถ่ายป๊อปก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกัน ทีมันก็ชอบนู่นนี่นั่นมันก็พยายาม
มึงกูคนดังปะปะเขินเนี่ยเอาจริง
อย่างเหี้ย
นอนหลับปะ
หลับตื่นหลับตื่นคืนนึงไม่ได้นอนง่วงแน่นอน
มันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เออทำไมมึงกูไม่ได้นอนกับมึงแกมึงก็แบบอู้กูมักมึงกู นรก
มึงครับ
อุ้ยแกมันดีเกิน
อืม เอเอ้ย กินเยอะที่ไหน
จะกินอีกอ่ะ คือไม่ต้องใส่พริกไทยแล้วอ่ะ
อืม ดูที่แบบเหมือนพี่มาวินอะ
นะวิธีแบบ กระเพาะเขาจะมาเป็นชิ้น แบบนี้นะครับเราสายแบบเผ็ดอยู่แล้วเผ็ดเปรี้ยวฮะ อืม ทำแบบมาวีนว่ะ ว่ากินแบบน้ำอร่อยกว่าว่ะ
อืม
กินแบบน้ำอร่อยกว่า
มึงก็น้ำหน่อยเดี๋ยว
อืม ต้มเครื่องได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น เรามี สิบห้าแผนที่จะไปกิน มีร้านอื่นอีกนะ
อืม แล้วหมูแดงแม่
สมหน้า หมูอร่อยมาก หมูอร่อยจริง
แกมาอร่อยเกิน กินมานะก่อนตายอุ๊ย
เหลือข้าวต้มอีกหนึ่ง ชอบความที่ว่า
อืม แกเขาบอกว่าของเด็ดของเขาคือหมูบะช่อ
หมูไปท้องคือไอ้ ไอ้ หมูสับๆใช่ไหม
อืม อืม แกมัน แกฉันอยากกินอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเลย
จะกินนะ ผมมีต่อเพิ่มข้าวต้มเครื่องหนึ่งครับใส่ได้ทุกอย่าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะเป็นเกาเหลาเหรอคะหรือว่า
เอ่อเป็น
อ๋อเป็นข้าวต้มเครื่องใช่ไหมคะได้ค่ะทุกอย่างนะคะ
ข้าวต้มเครื่อง ขอบคุณครับ ครับพูดเป็นไง บอกให้
ไม่บอกว่าไม่กินกระเทียมอ่ะ
ไม่อีป๊อป
ป๊อปน้องมึง
อีป๊อปค่ะ อีเฮียป๊อปสุภวิทย์
อือ อือ
ผักต้องโอดีมากต้องโอก็ต้นหอม คุณผิดคุณได้ ต้องโอบ้านนอกมาก เลือดไม่เหม็นด้วย
ตืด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  อื้อหืออื้อหือ
นี่นะ จีนะครับทุกคน นะครับ
อื้อหือ
สามทุ่มสี่ทุ่มมาเลยครับ มาวิน
อุ๊ย เป็นการขมือบที่แบบรวดเร็วมาก
เอาไม่เหมือนเขา นุ่มแบบ
ไปไง
กรึบกรึบ แต่นุ่ม
โอ้เรากินอันนี้เสร็จเราไปอันนั้นกันเนาะ
กินเราอ่ะ
ฮะ มึงอิ่มดิมึงกินไปสองขนาดนี้ ไปกินกาแฟไปนั่งร้านกาแฟไปนั่งร้านย่อยแล้วก็
ปอปลา
เออ หาอะไรที่มันแบบว่าจีนจีนกิน ได้ไหม จีนจีนหน่อย อาทิเช่น
เอาแบบ พูดไทยไม่ได้
อาทิเช่น กำแพงเมืองจีน หมีแพนด้า มีได้ไหม
กินแพง
จีนเลยปะ
มันพวกดี
หมีแพนด้าอะไรเงี้ย หรือว่าจะเป็น
กินของเขา
เออ <laughs> เจอเอาของก๊อฟตรงไหนกินตรงนั้น
เขาปรุงให้ตามแบบตามด้วย อืม
หืม หืมคือ
จริง อุ้ยปรุง ปรุงทำแบบตามด้วยพริกตรงพริกไทย อืมอืม โอ้โห เลือดครับเลือดก้อน อืม มาครับอุ้ย
มา ขอสามคำให้กับร้านนี้
อืม แบบเฮ้ย
อร่อยจังคำนี้ ซากอะไรอะครับ มึงเรากินกันแบบ จานแทบไม่ต้องล้าง เก็บเข้าที่ได้เลย